สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหทัยฬพัชร Channel นะคะ คลิปนี้จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าจากว่านหางจระเข้นะคะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ผิวเนียนกระชับ ช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเต่งตึงดูอ่อนเยาว์ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆและได้ผลดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีว่านหางจระเข้1ช้อนโต๊ะนะคะ จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้หรือจะเป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นว่านหางจระเข้สดนะคะ ก็ปอกเปลือกแล้วล้างยางออกให้สะอาด แล้วเอาไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ส่วนของเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้จะช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ช่วยลดสิว ลดรอยดำจากสิว ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะส่วนผสมตัวที่2 ผงขมิ้นครึ่งช้อนชา ขมิ้นจะช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนใส ช่วยรักษาสิวเสี้ยน สิวอุดตันและสิวผด ช่วยกระชับรูขุมขน ชะลอริ้วรอยแห่งวัย ช่วยผิวชุ่มชื้น ช่วยลดปัญหาผิวแห้ง ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ ขมิ้นยังช่วยลดความหมองคล้ำของใบหน้าช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้าย นมสด 2 ช้อนชา เราจะใช้นมสดรสจืดนะคะ จะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในน้ำนมสดจะมีสารไบโอติน และมีวิตามินหลายชนิดนะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่คล้ำเสียแล้วให้หลุดออกอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียน ช่วยเพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยต่อต้านริ้วรอยค่ะ ช่วยทำให้ผิวเฟิร์มกระชับขึ้นนะคะ นมสดจึงช่วยฟื้นฟูผิวที่เสียแล้ว ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเนื้อเนียนเข้ากันเลยค่ะ วิธีใช้ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ สูตรมาร์กหน้าด้วยว่านหางจระเข้นี้ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ทำให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ค่ะ วิธีมาร์กหน้า เมื่อล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็จะทาส่วนผสมให้ทั่วใบหน้านะคะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาค่ะ แล้วก็นวดวนเบาๆ เพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดี และยังเป็นการนวดกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอย และลดความหมองคล้ำของใบหน้าค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ